สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำสำหรับการใช้ 4T กับนาข้าวนะครับก่อนอื่นเรามาดูปฏิกิริยาของ 4T ก่อนนะครับ1ช้อน มาดูความเร็วนะครับนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นไงครับ ความเร็วนะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับมานะครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับการใช้ 4T นะครับกับนาข้าวนะครับ นะครับการใช้ 4T กับนาข้าวเนี่ยเขาใช้กันอย่างไรนะครับสำหรับการใช้ 4T นะฮะกับนาข้าวนะฮะ2ช้อนเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ2ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะฮะต่อน้ำ20 ลิตรนะครับหรือจะเท่ากับ1เป้นะครับที่เราใช้ฉีดกันนะครับ วิธีการตักก็คือตักปาดพอดีนะครับให้เท่ากับช้อนตวงนะครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณ40ช้อนนะครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณ20เป้เพราะว่าเราใช้2ช้อนนะครับ ใช้ฉีดแบบพุ่งกระจายนะครับโดยเฉลี่ยเดินไปแบบตามปกตินะฮะ ก็จะได้1ไร่นะครับใช้น้ำอยู่ที่ประมาณ40 ลิตรนะครับโดยประมาณนะครับ เรามาดูระยะการฉีดนะฮะสำหรับ 4T กับนาข้าวนะครับฉีดพ่นครั้งที่1นะครับ4T กับนาข้าวเนี่ยนะครับ 4T ผสมกับ ยาคุมหญ้านะครับในการฉีดครั้งที่1นะครับฉีดครั้งที่2ก็คือเมื่อข้าวมีอายุ 20-35 วันนะครับเราใช้ 4T ผสมกับอะมิโนโกลนะครับขวดสีทองนะครับการฉีดพ่นครั้งที่3นะครับ เมื่อข้าวมีอายุประมาณ 45-60 วันนะครับโดยใช้ 4T นะฮะผสมกับนะครับอะมิโนโกลนั่นเองนะครับแล้วก็ฉีดพ่นครั้งที่4นะครับเมื่อ ข้าวนั้นนะครับเริ่มตั้งท้องนะครับ หมายเหตุนะครับทำไมเราถึงใช้กับอะมิโนโกลนะครับเพราะว่าอะมิโนโกลเนี่ยนะฮะ ก็จะช่วยในส่วนของการทำให้เมล็ดข้าวเนี่ยไม่หลุดร่วงนะครับทำให้เมล็ดข้าวของเราเนี่ยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับแล้วก็มีน้ำหนัก นะครับนี่ก็เป็นในส่วนของระยะเวลาในการฉีดพ่นนะครับ 4T กับต้นข้าวนะครับของเรานะครับก็หลักๆเลยก็คือ2ช้อน ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ การฉีดก็จะมีอยู่4ช่วงด้วยกันนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยผสมกับยาคุมหญ้าไปเลย นะครับช่วงแรกนะครับช่วงที่2ก็ ข้าวมีอายุ 20-35 วัน นะครับผสมกับอะมิโนโกลนะครับแล้วก็ ข้าวที่มีอายุ 45-65 วันนะครับนั่นก็คือฉีดในช่วงที่3นะครับผสมกับอะมิโนโกลเหมือนเดิมนะครับ 4T 2ช้อนนะครับแล้วก็ช่วงที่4ก็คือข้าวเริ่มตั้งท้อง ง่ายๆครับแค่นั้นเองครับ